เห็นเจ้านำเลยเนาะ
โอ้ยมันก็มันก็เห็นแตนานเลยเนาะ
<laughs> เออ ให้เห็นให้เห็นหมอก
ไป กัดหมอก
คืออยาก
วันนี้หมอกลงเยอะมาก เมฆ คนตาจนเปียกเลยวันนี้ ดูยายชมข้างหลัง
เปียกแล้วทางนี้เปียกแล้ว
หมอกเยอะมากเลย กับพระอาทิตย์ ขึ้นบ่ได้ครับ โดนเมฆบัง บรรยากาศเย็นสบายมากเลยวันนี้ เหมือนละอองฝนเล็กๆ
สวยอ่ะ
เมื่อคักกะลี สวยงามมาก เมืองในหมอก
ตรงนี้ก็หมอกเยอะเนาะ
เยอะตลอดทางเลย
นี่
พอกันเด้อ